สวัสดีทุกๆคนสำหรับวันนี้เนาะน้ำฝนมีผลิตภัณฑ์ดีๆมานำเสนอให้กับทุกคนนี้ได้รู้จักกันโดยเฉพาะก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ว่าจะช่วยในเรื่องของผิวกายผู้ใดที่ว่ามีผิวกายที่ว่าดำคล้ำอยากจะมีผิวกายที่ว่ากระจ่างใสในมื้อนี้น้ำฝนมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำเนาะนั่นก็คือนี่เลยเป็นผลิตภัณฑ์ของพอซี่อ่าเนาะซึ่งว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยในเรื่องของการที่ว่าเฮ็ดให้ผิวกายของท่านนี่มีความกระจ่างใสอ่าเนาะแล้วก็เฮ็ดให้ผิวมีความนุ่มนวลเปล่งปลั่งเต่งตึงและสิ่งสำคัญเฮ็ดให้ผิวของท่านนี่เป็นตาจับเป็นตาบายเป็นตาสัมผัสอีหลีน้ำอีกเด้อเนาะแนะนำเนาะสำหรับสบู่อ่าพอซี่นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ว่าอ่าเฮ็ดด้วยเพิ่นฮ้องว่าสารสกัดจากธรรมชาติที่ว่าจะช่วยในเรื่องของการที่ว่าเฮ็ดให้ผิวพรรณของพวกเรานี่มีผิวพรรณที่ว่ากระจ่างใสเต่งตึงเปล่งปลั่งสดใสผู้ใดที่ว่ามีปัญหาในเรื่องของการที่ว่าผิวกายดำคล้ำมีเมนต่างๆมีสิวต่างๆหมดไปอย่างแน่นอนสำหรับปัญหานั้นเนาะขอแนะนำกับผลิตภัณฑ์ของพอซี่ ง่ายๆเพียงแต่เฮาพอกไว้ประมาณห้านาทีที่ว่าเฮาอาบน้ำก็จะรู้สึกอ่าถึงการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งทำอิฐที่ว่าเฮาใส่เลยอันนี้น้ำฝนขอการันตีเดี๋ยวน้ำฝนน้ำฝนจะสาธิตให้ทุกคนเบิ่งก่อนเนาะว่าอ่าสิมีความแตกต่างกันคือแนวใดเนาะระหว่างก่อนใส่และก็หลังใส่เอาเป็นว่าตอนนี้ไปเบิ่งวิธีการสาธิตกันก่อน
เจ้าเนาะสำหรับตอนนี้ครบห้านาทีแล้วเนาะครบห้านาทีละในการที่ว่าพอกเดี๋ยวน้ำฝนจิมาล้างออกเบิงเนาะระหว่างเบื้องที่ฟอกกับบ่ได้ฟอกนี่สิมีความแตกต่างกันแนวใด วิธีการฟอกอืม อันนี้ บอกเลยอันนี้นุ่มนุ่มนี่ อันนี้น้ำฝนสาธิตให้เบิ่งเลยเพียงแต่ห้านาทีให้เวลากับตนเองสิเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงนี่ ให้ผิวมีความกระจ่างใสขึ้นตื่ม นี่น้ำฝนแนะนำนี่ อันนี้เป็นสเปรย์ที่ว่าใส่คู่กันกับอ่าเวลาที่เราพอกสบู่อืมเนาะเป็นสเปรย์น้ำแร่ที่ว่าจะช่วยเฮ็ดให้เพิ่มความอ่านุ่มแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว นี่นะฉีดใส่ นี่ นี่สังเกตเบิ่งก็สิเห็นเป็นน้ำเขียวๆเนาะเออแล้วเขาก็ลูบ ลูบนี่ อันนี้ทาใส่เนาะเพื่อเป็นการลูบอืมเฮ็ดให้ผิวกระจ่างใส มีบางคนก็สิยังบ่ทันได้เห็นเดี๋ยวฝนจิแลให้เบิ่งด้วย เขตนี้ฝนเห็นประมาณนี้อันนี้เขตนี้ยังดำอยู่ นี่เขตนี้จะขาว โอ้อันนี้ อันนี้เห็นถึงความแตกต่างแท้ๆเอออันนี้เนาะอยากให้ทุกคนได้ลองเบิ่งลองเบิ่งกันแล้วกัน อืมอันนี้สบู่นี่ สเปรย์นี่ก็หอมอ่อนๆลองเบิ่งเนาะน้ำใสๆอันนี้เป็นสเปรย์น้ำแร่แท้ๆเนาะใส่สีดตามร่างกายได้ตามที่ว่าเราต้องการนี่นี่ปัจจุบันนี้เพิ่นก็มีการที่ว่ารับตัวแทนจำหน่ายเนาะสำหรับผู้ใดที่ว่าอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายของสองผลิตภัณฑ์นี้ก็อย่าลืมกันแล้วกันเนาะผลิตภัณฑ์ที่ว่าจะช่วยในเรื่องของการที่ว่าเสริมสร้างคอลลาเจนให้กับผิวและยังบ่เพียงพอยังจะเฮ็ดให้เฮานี่เป็นบุคคลหนึ่งเป็นผู้สาวผู้หนึ่งที่ว่ามีความขาวกระจ่างใสได้นำอีกเด้อขอฝากไว้นำก็แล้วกัน เป็น